โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกหนึ่ง ถนนศรีสวัสดิ์ดำเนิน ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บนเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ สาม งาน สี่สิบ ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักเรียนทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยหก คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสิบ คน ลูกจ้างประจำ สอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราว สี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสมยศพรเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการและผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย นางกิติการสารมาคม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล ดรธนัทพรโคจรานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวคณิษฐากำเนิดทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวจันทิวาโสภา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนและงบประมาณ พันจ่าอากาศเอกเสมอมปัญญา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางดวงจันทร์ศรีสะอาด ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายไตรวัฒน์บุญล่า ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายพงษ์สุวรรณอุทัยเรือง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายแผนและงบประมาณ ภายใต้การบริหารงานด้วยวิสัยทัศน์ โรงเรียนคุณภาพชั้นนำ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนวิถีพอเพียง โดยมีภารกิจคือ หนึ่ง จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้นักเรียนมีคุณภาพ สอง พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาให้เอื้อต่อการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครู ให้สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning และปฏิบัติหน้าที่เต็มตามศักยภาพของมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานวิทยาฐานะ และมาตรฐานวิชาชีพ สี่ จัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ ตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ และสร้างทักษะพื้นฐาน สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า ส่งเสริมให้ชุมชนและเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อความเหมาะสมกับท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายในการพัฒนานักเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถทางวิชาการ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง นักเรียนมีทักษะรอบด้าน ทางด้านวิชาการ ทักษะการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือ สาม อาร์ แปด ซี สาม นักเรียนเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รักความเป็นไทย รักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตบนวิถีความพอเพียง สี่ ครูจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning และปฏิบัติหน้าที่เต็มตามศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ ห้า สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยสร้างเครือข่ายทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วม โดยมีการใช้กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาดังนี้ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับการศึกษาประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาความรู้สู่ความเป็นสากล บนวิถีพอเพียง สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรชั้นนำ ห้า พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาและสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และทั้งหมดนี้ โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม ยึดกระบวนการดำเนินงานด้วยอนุบาลสารคามโมเดล มาเป็นเป้าหมายที่เน้นผู้เรียนให้ดี เก่ง มีสุข เพื่อนำไปสู่องค์กรแห่งความสุข นักเรียนมีความรู้ ครูได้รับการพัฒนา หน่วยงานและชุมชนให้การสนับสนุน โดยมีการนำไปใช้ สาม ระยะ เริ่มจากการสร้างความตระหนัก ขับเคลื่อนการดำเนินงาน สู่ผลที่คาดว่าจะได้รับ ด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ เป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานขององค์กรอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขและให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในด้านการบริหารงานของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยการสร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา ระหว่างโรงเรียน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ การบริหารงานวิชาการถือเป็นภารกิจสำคัญของการบริหารโรงเรียน ตามที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ถือเป็นงานที่มีความสำคัญ และเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา ซึ่งทั้งผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ต้องมีความรู้ความเข้าใจ และให้ความสำคัญ รวมทั้งมีส่วนร่วมในการวางแผน กำหนดแนวทางปฏิบัติการประเมินผล และการปรับปรุงแก้ไขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มุ่งกระจายอำนาจในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาให้มากที่สุด เพื่อให้การดำเนินงานมีความคล่องตัว อิสระ รวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ท้องถิ่น และจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้สถานศึกษามีความเข้มแข็งในการจัดการศึกษา สามารถพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ตลอดจนการวัดและประเมินผล รวมทั้งเกื้อหนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ สอง ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีมาตรฐานบริการเป็นเลิศ Standardized and Proficient Service มีภารกิจในการเต็มใจให้บริการ เพื่อประโยชน์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้กฎระเบียบ หลักเกณฑ์ และวิธีการที่กำหนด มีภารกิจในฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ในด้านอัตรากำลัง สอง บรรจุสรรหาและแต่งตั้ง สาม การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ในการสร้างขวัญกำลังใจ ห้า การประเมินผลการปฏิบัติงาน และส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หก การส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติ เจ็ด การส่งเสริมวินัย คุณธรรม และจริยธรรม สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีวิสัยทัศน์คือ ส่งเสริม ประสาน บูรณาการงานทุกด้าน เพื่อพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาระบบการบริหารจัดการ แบบบูรณาการให้มีประสิทธิภาพ ปฏิบัติงานได้อย่างมีคุณภาพ ประสานงานและอำนวยความสะดวกในการบริการนักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พัฒนาสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนกิจการนักเรียนในทุกมิติ ส่งเสริมพัฒนาสุขภาพกายให้แข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และผลงานของโรงเรียนต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง ประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน ในการพัฒนาโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป เป็นภารกิจหนึ่งของโรงเรียน ในการสนับสนุนและส่งเสริมการปฏิบัติงานของโรงเรียนให้บรรลุตามนโยบาย และมาตรฐานการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล สี่ ฝ่ายบริหารงานแผนและงบประมาณ มุ่งส่งเสริมให้สามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของโรงเรียน มุ่งเน้นความเป็นอิสระ ในการบริหารจัดการมีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน ให้มีการจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินของสถานศึกษา รวมทั้งจัดหารายได้จากการบริการ มาใช้บริหารการศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน ดำเนินการด้านการบริหารงานบุคลากร ให้มีความคล่องตัว อิสระภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล การบริหารจัดการสถานศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นำเทคโนโลยีและทรัพยากรที่มีในสถานศึกษา มาบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆ ตามแผนการปฏิบัติการที่กำหนด พร้อมทั้งดำเนินกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือที่ดีกับผู้ปกครองนักเรียนในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ รุ่น Pre-Teen Age อายุ เก้าถึงสิบสี่ ปี ถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในการแข่งขัน To be Number One One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ รางวัลชนะเลิศ การประกวดสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษาตอนปลายระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนได้รับรางวัลในโครงการประเมินและพัฒนาความรู้สู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์หรือ ทีเด็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กชายแทนคุณชนะบัว รางวัลชมเชยคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด เด็กชายธนกิจปุณทันสิริกุล รางวัลชมเชยวิชาคณิตศาสตร์ระดับจังหวัด เด็กชายสุรัตนพงศ์สุรขันตี รางวัลชมเชยวิชาวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด เด็กชายพงษ์พิพัฒน์รัตนพร รางวัลชมเชยวิชาวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด เด็กหญิงนิชากมลปวันโน รางวัลชมเชยวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับจังหวัด เด็กหญิงธนัชชาบุญทันสิริกุล รางวัลชมเชยวิชาคณิตศาสตร์ระดับจังหวัด ผลการแข่งขันจากมหกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ สี่สิบ รายการ เก้าสิบหก เหรียญทอง หก เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง เด็กชายตุลธรภักดีทา เข้ารับโล่รางวัลเด็กดีศรีสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายธนกฤษบุญทันสิริกุล นักเรียนชั้น ป สามทับสอง ห้องเรียนกิฟเต็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการค้นหาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ครั้งที่ เก้า ณ จังหวัดนครราชสีมา ผลการแข่งขันชิงแชมป์จินตคณิตครั้งที่สอง เด็กชายธนกฤษบุญทันสิริกุล ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง เด็กหญิงณัฐการมูลดี ได้ลำดับที่ ห้า ระดับเหรียญทอง จัดโดยสถาบันจินตคณิตเบรนเทรนนิ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง
รางวัลเผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ Best Practice ระดับดีเยี่ยม โครงการพัฒนาสื่อ Motion Graphic สิบห้า เรื่อง ความปลอดภัยยุคดิจิทัล ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ และเฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัย เด็กหญิงนิรัชพรยมศรีเคน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับประเทศ การแข่งขันทางวิชาการ ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เด็กหญิงขวัญจิราโชคชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับภาคสงฆ์การแข่งขันบรรยายธรรมช่วงชั้นที่หนึ่ง เด็กชายธนกฤษบุญทันสิริกุล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเหรียญทอง รุ่นประถมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันคณิตศาสตร์และคณิตคิดเร็วชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ในด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย แข็งแรง มั่นคง มีระบบสาธารณูปโภคและระบบอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย และห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่ใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ อาทิเช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องดนตรี ห้องสมุด ห้องสมุดโครงการ Mini English Program และสระว่ายน้ำ ด้วยความพร้อมในการบริหารจัดการการศึกษาอย่างเป็นระบบ ประกอบกับแรงสนับสนุนจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรในสถานศึกษา และชุมชน ส่งผลให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีความมุ่งมั่นและตั้งปณิธานว่า เราจะมุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ สู่ระดับสากล และอยู่ร่วมกับสังคมอย่างสงบสุขสืบไป ขอบคุณครับ